ไปอัปเดตหน่อยไปฮ่องกง
ค่ะ
สรุปไปฮันนีมูนหรือไปขอลูก
ไปเข้าค่าย
ทำไมอ่ะ
เดินเยอะมากค่ะ
เดินเยอะเดินเยอะครับ
อ่า
อันจริงๆก็คือไปมูแหละค่ะ ไปไหว้อะไรเงี้ย แล้วก็หนูไปเหมือนแบบว่าปีชงอะไรเงี้ย แล้วก็ผ่านไปครึ่งปีแล้วยังไม่ได้ไปไปไหว้สักทีก็เลย
อืม
ได้โอกาสไปอะไรเงี้ย
จริงมีแอบไปขอลูกไหมคะ
อ่า
หลายคนบอกว่าหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ไม่ได้ไปขอลูกเลยค่ะ
อา <chuckles>
เอา
อ้าว
เอาไปด้วยกันหรือเปล่า
อายังไงอ่ะ
ไม่
ขอพี่ขอลูกไว้
ไม่ ๆ เราอาจจะแบบไปไหว้พระที่ดังเรื่องความรัก อะไรอย่างเงี้ย ให้ความรักราบรื่น อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่หนูไปขอตังค์อย่างเดียวเลยนะ
อ่าไม่มีน้องรีพับเบกลับมานะ
แล้ว
อะไรนะคะ
น้องรีพับเบไม่กลับมา
ไม่ไม่ไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีไม่มี
<chuckles>
จริงๆไปขออะไรกันบ้างครับ
จริง ๆ เริ่มต้นน่ะครับ แพลน ก็คืออยากจะไหว้พระหลังจากแต่งงาน ก็คือเป็น มันเหมือนกับอิเวนต์ใหญ่ในชีวิตเนาะ ทีเนี้ยตอนไปตอนแรกก็ว่าจะไป สอง คนครับ ไป ๆ มาๆก็
มีก็จะขอต้อง
เออ
พี่พี่ต่อเลยครับ
โอเคครับ ก็ไป ๆ มา ๆ ก็เลยอยากพาทีมงานที่ช่วยงานแต่งอะ แบบพี่ ๆ น้อง ๆ เพื่อน ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยพาไปด้วยกัน มันก็เลยกลายเป็น group ใหญ่หน่อย ก็ไปประมาณ
อืม
แปด คนเนาะ แต่ว่าจริง ๆ ก็คือไปไหว้พระขอพรนี่แหละครับ แต่ว่าหลัก
อืม
ๆ ของน้องไปก็น่าจะเป็นเรื่องงาน เนาะ <chuckles> เรื่องเงินครับ
ใช่ค่ะ
อย่างของแก้มบุ๋มตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ที่ขอไว้
จริงๆอะทุกครั้งเลยที่ไปอะชอบไม่มีสติ ชอบแบบพอไปถึงแล้วก็แบบมองปุ๊บแล้วก็ขออะไรไปเรื่อยไปเปื่อย ก็เลยยังรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจยังต้องไปขอใหม่
ไปกลับไปใหม่
เดี๋ยวกลับไปใหม่
อ่า
ไม่ใช่กลับไปใหม่ รอบบินไปใหม่นะครับ คือวันนั้นน่ะไปวัด วันรุ่งขึ้นมาเขาก็มานึกได้ว่าเมื่อวานขอพรไม่ครบ ขอกลับไป
อ๋อลืม
ก็เลยไปใหม่
วัดเดิม
อ๋อเหรอ
เลย
<chuckles> ไปวันรุ่งขึ้น
คืออยากไปใหม่แต่มันไปไม่ได้ไงคะ
อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละ
เป็นการขอพร อี พี สองนี่เหรอ
ใช่ว่าแบบเดี๋ยวเข้าไปขอใหม่
ที่เดิมใช่ครับ
น่าจะขอยังแบบไม่ไม่ตรงยังไม่
อ๋อก็คือขอไม่
มันยังขาดอีกกี่
ชัดเจน
ครบข้อวันรุ่งขึ้นก็เลยไปใหม่
ข้อ ยังขาดอีกกี่ข้อ
ว่าจะไปใหม่แต่ยังไม่ได้ไปค่ะเพราะเขาจะไปที่อื่นต่อ
อ่า
ขาดเยอะ
ก่อนอะไร
อ่า
ไหมคะพี่
ก็นิดนึงค่ะแบบไม่โชะโชะโชะเลยค่ะ
อ่า อ่าพอมันขาดไปเยอะนี่ตัวเลขมันสะเทือนมาที่เราตั้งเป้าไว้
หนูว่าเขาน่าองค์องค์น่าจะฟังหนูไม่รู้เรื่อง
เออ
อ่า อืมน่าจะขอแบบสลวดอืมขอแบบงงๆเหมือนแบบรีบไงลนว่าแบบคนมาเยอะแล้วก็แบบเป็นห่วงว่าเขาจะไหว้ครบไหมอะไรเงี้ย
อาจจะรีบขอรีบขอ
อืม
เป็นห่วงคนอื่นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืมพอกลับมาพี่พีทก็เลยเต็มที่กับการขายของเลย
ใช่ไหมคะ
อ่า
นิดหนึ่งครับ
พี่พีอย่าเขินค่ะอดสู้
นิดหนึ่ง
สู้หน่อยแล้ว
ไม่ ก็ ก็จริง ๆ คือผมว่าหลังจากที่เราแต่งงานกันอะครับ เอ่อ มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นเนาะ ตั้งแต่ว่าเราจะย้ายเข้าบ้านวันไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ จนสุดท้ายได้ย้ายเข้าบ้านแล้วผมว่า มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่การอยู่ด้วยกันจริง ๆ แล้วตอนนี้ครับ
อืม
อืม
แต่ก็มีความสุขในทุกวันนะครับ
เป็นยังไงบ้างพออยู่ด้วยกันแบบเต็มเต็ม
ผมว่ามัน มันมีความสุขมากกว่าที่คิด คือมันสนุกมากกว่าที่คิด เพราะว่า เอ่อ ในความรู้สึกผมนะ คือหลาย ๆ คนขู่ว่าเหมือนแบบเนี่ยการเข้ามาอยู่ด้วยกันไม่เหมือนการคบกันเป็นแฟนนะ การที่ต้องอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ว่าพอเอาเข้าจริงผมว่ามัน มันเฮฮาดี เพราะว่าด้วย ด้วยตัวน้องเขาเป็นสีสันอยู่แล้วอะในความรู้สึกผมนะ แล้วก็ลุ้นว่าใน หนึ่ง วันเนี่ยกลับไปตอนเย็นหลังจากเลิกงานเนี่ย วันนี้จะต้องทำอะไร เพราะเขาจะไม่ ไม่ plan ก่อน แต่เราก็มีกิจกรรมทำทุกวัน อะไรอย่างเงี้ย
มันน่าตื่นเต้นทุกวันเหรอคะพี่มันน่าตื่นเต้นทุกวัน
จริงๆมันเป็นอย่าง มันมีกิจกรรมอะไรที่น่าตื่นเต้นเหรอครับพี่พีท
<laughs> ไม่ ไม่ ก็คือจริง ๆ อะ ตั้งแต่ ผมเข้าใจว่าตั้งแต่แต่งงานย้ายบ้านเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็ทำงานแทบทุกวันเลยครับ
เออ
แล้วถึงวันไหนไม่มีงานเนี่ย เราก็จะมีอะไรทำกระจุกกระจิกกัน อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่างแก้มบุ๋มมีอะไรทำให้พี่พีทเขาตื่นเต้นคะ
เรื่อยๆ
หนูใช้ชีวิตปกติแค่ย้ายจากสุขาสามไปสายสามแค่นั้นค่ะ
เขาบอก
เช่น ย้ายคนไป ย้ายแบบเอาทีมไป หรือว่าเอาของไป แล้วก็แบบไปเล่นวุ่นวายอยู่ในบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็
อ่า
ออกไปซื้อข้าวซื้อของกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเขา
อืม
อ่า
ก็เขาก็สนุกของเขาเองอ่ะ
อ่า
ก็มีแค่ถามว่าแบบเหงาไหมแบบไม่หนูหนูไม่อยู่เนี่ยหนูกลับบ้านเนี่ยเหงาไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหงาครับ
ถ้าถามใน part หน้าที่ภรรยาเราปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้าง
หน้าที่ภรรยาไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs>
หลับเขาตื่นไปทำงานก็ไป
เออ
ก็เขาบอกเขาจะตื่นไปเที่ยงแต่สุดท้ายเขาตื่นแปดโมงเช้าหนูก็หลับ
อ่า
มี
ยังไม่ได้ทำ
มีทำอาหารเช้ามามาเตรียมอาหารให้ไหมหรือว่า
มีตื่นมาส่งอะไรเงี้ยค่ะตื่นมาส่ง
เรามีพี่เลี้ยงไปพี่เลี้ยงจัดการให้เสร็จสรรพแล้ว
ไม่มี
อ่า
อา ใช่ ใช่ครับ
พ่อกับแม่พี่พีทฟังต้องภูมิใจแน่เลย
เรามีแบบอะไรแบบมัดใจไหมเออแบบเออ
เออ
เสน่ห์ปลายจวักอะไรอย่างเงี้ย
เสน่ห์ไปจังหวะการหยิบตะหลิวล้างกระทะทอดไข่ดาว
มีวันหนึ่งเขาตื่นมาส่ง
ณตอน
เขาตื่นมาส่งผมวันหนึ่งนะ
ตื่นมาส่งวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
อืมจำได้ขึ้นใจ
เซอร์ไพรส์ไหมคะพี่พีช
ยังไงบ้างวัน moment นั้นเป็นไงพี่พีท
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเป็น เป็นครั้งแรกในชีวิต คือเรากำลังจะออก
ครั้งแรก
ในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
<chuckles> คือ คือเราอะกำลังจะออกแล้ว เรา เราบอกเขาแล้วว่าจะไปแล้วนะ เขาก็นอนอยู่ ใช่ไหมครับ ตอนแรกก็ อืม อะไรไม่รู้ แล้วสักพักหนึ่งเราลงมาแบบเก็บของทานข้าวอะไรข้างล่างที่จะขึ้นรถไปทำงานเนี่ยครับ เขาลงมาส่ง เขาบอกเขาลงมาส่งนะ
ลุกมาส่ง
อืม
ใช่ลุกมาส่ง
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
วันนั้นแบบทำงานเต็มที่เลยไหมคะยิ่งกว่าวันอื่น
วันนั้นกลับบ้านเร็วเลยครับ
เอ่
กลับบ้านเร็วเลยก็
อ อ่ะตอนนั้นคือแก้มบุ๋มตั้งใจลงมาส่งหรือว่าแค่
มันตื่นเอง
หนูอะว่าจะลงมากินกาแฟก็เลยแวะลงไปส่งอีกนิดนึง
เออเออเออ
เออฟังแล้วปลื้มไหมคะ
ฟังแล้วปลื้มครับ
จริงๆพอมาอยู่ด้วยกันมันมีข้อตกลงอะไรยังไงบ้างไหมว่าต้องหอมแก้มกันก่อนนอนหรือว่าต้องบอกฝันดีหรือว่าอะไรยังไง
ผมว่ามัน มันกลายเป็นว่าผมอะอยู่คนเดียวมาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วในความรู้สึกผมมันทำให้ชีวิต มีอะไรทำมากขึ้นที่แบบ <chuckles> วุ่นวายทุกวันนะ วุ่นวายจริง
แต่พี่พีทไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ๆ นะครับ
พี่พีทไม่ได้ทำอะไรเลยหนูเดินเก็บบ้าน
แล้ว แล้วบ้านบ้านผมอะ เดินเก็บบ้าน หนูใช้คำว่าเดินเก็บบ้าน
ใช่ หนูเดินเก็บนู่นเก็บนี่เก็บบ้าน
ไม่กลับไปจะทะเลาะกันไหมเนี่ย
<chuckles> ไม่
ไม่อ่ะ
ไม่ครับแต่ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมายังไม่ทะเลาะกันเลย
อ่าอ่า
ก็อยู่อยู่
อ่า
พี่พีทอยู่มากี่วัน
ก็ครึ่งเดือนนะคะ ก็จริงจริงๆก็ไม่หนูไม่ได้เก็บบ้านหนูเอาของมาไว้ในบ้านเขาเพิ่ม
แต่หนูขนกลับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
อ๋อ
คือหนูว่าขนของไปขายบ้านเขา
เอาละค่ะเริ่มแล้วค่ะ
อ่ะ
แล้วหนูก็ขนของกลับไปบ้านหนู
กลับมาที่นู่นนะ
เออ
ใช่แล้วเวลาใช่
สายสี่ แล้วบ้านเขาอยู่รามอินทรานะ
ไม่ใช่บ้านเขาว่าอยู่สาย
ขา
ค่ะ
สาม
สุขาอ่ะ
สายสามแล้วบ้านเราอยู่
หนูว่าขนจากสายสามคือขนจากสุขาสามไปสายสามขนสายสามกลับมาสุขาสามเพื่อแพ็คส่งของลูกค้า
อ่ะ อ่ะ อ่า
คือไม่ให้บ้านเขารกไง
อ่า
ให้บ้านเรารกคนเดียวพอ
อ่า
ใช่ก็ยังยังมีแบบไปๆมาๆอะไรอย่างงี้ครับ
เออไอจริงมันชินหรือยังครับว่าสามีภรรยาชินหรือยัง
อ่า
ชินหรือยังคะ
อืมไม่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะอีกนิดนึง
เนี่ย happy ไหม
มันเขินไหมเรียก
มันติดตรงไหนมันติดตรงไหน
คะ
มันติดตรงไหน
มันติดที่สถานะมันเพิ่งเปลี่ยนแป๊บนึงให้หนูทำใจแป๊บนึง
มันเขินไหมเรียกว่านี่สามีหนูอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันยังไม่ชินอ่ะพี่พีทอุ้ย
เรียกยังคะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวเขาก็หาว่าหนูนี่ อุตส่าห์อดทนอยู่ มีสติเยอะๆค่ะ
เออ
แต่อย่างพี่พีทแบ่งหน้าที่ไงพอเสร็จจากโรงพยาบาลก็ต้องกลับมาไลฟ์ขายของอีก
ไม่คือจริงๆอะครับก่อนหน้าเนี้ยผมก็แค่เปลี่ยนสถานที่ต้องบอกอย่างงี้ว่าก่อนหน้าเนี้ยก็คือไปบ้านน้องเขาถ้าใครเห็นนะครับแล้วเราก็ขับกลับบ้านเราตอนเนี้ยสิ่งที่ดีขึ้นก็คือกลับไปบ้านเจอเขาเลย ทำงานเสร็จก็นอนนอนขึ้นนอนด้วยกัน
อืม อืม
ซึ่งมันมันดีขึ้นหมายถึงคุณภาพชีวิตดีขึ้นครับ
อืมแต่ว่าเราได้ไลฟ์ตีหนึ่งตีสองตีสามนะกับการขายยกทรงของเรา
เออ
<laughs>
เราต้องทำอย่างขนาดนั้น ยังไงพี่พีทแรงบันดาลใจคือยังไง
หมายหมายถึงว่าที่ที่ไลฟ์ตีหนึ่งตีสองตีสามถูกไหมครับ
อ่า
ก็ผมว่าจริงๆมันเป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วแล้วคือพอดีน้องเขามีตารางงานแน่นมากต้องบอกอย่างงี้ครับว่าก็แน่นทุกวันทีเนี้ยผมว่าก็พยายามไปเป็นส่วนหนึ่งแบบที่เคยบอกคือถ้าเราไม่ทำมันก็จะดูเหมือนกับ คือมาถึงที่บ้านขึ้นห้องนอนอย่างงี้เราก็ทำงานเสร็จแล้วเข้าห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ไม่ได้มีเวลาร่วมกันน่ะครับแล้วผมคิดว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกนะเราก็เลย
และได้เงินค่ะ
ใช่
อ่า
ก็เลยทำด้วยกันอะไร
อ่า
เป็นกิจกรรมที่สนุกและได้
อย่างเงี้ย
อ่าอย่างตอนลูกค้าเขาบีบมาเขาจะเป็นต้องให้
เงิน
present ขนาดนั้นเลยไหม
กับการขายเสื้อใน
อันไหนอ่ะ
ที่ใส่ชุดดำอ่ะที่พี่พีชใส่โชว์อ่ะ
อันไหนครับ หา อันไหนนะครับ
พี่พีใส่ชุดในเสื้อในตอนไหนอ่ะ
ยังยังเลยนะครับ
ที่สีดำที่ที่เปิดเปิดที่แหวกแหวก
เออที่มีผ้าเออ
ที่เป็นหลายๆคนนะที่มีแน็กมี
ที่มีผู้ชายหลายๆคนมาเต้นรวมกันด้วยอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่พีใส่ด้วยเหรอ
ไม่ได้ใส่ครับพอดีไม่ได้ใส่แต่ว่าเข้าใจคือมันเป็นเหมือนกับการไลฟ์รวมของเขาเนาะว่ามันมีหลายๆผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทางทางทีมก็น่ารักทางทีมน้องแน็กเนี่ยครับก็คือมีอะไรที่เขาคิดว่าเหมือนแบบเราเราติดสัญญาหรือว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่หรืออะไรที่ไม่เหมาะเขาก็จะให้เราออกจากกล้องก่อนอะไรอย่างเงี้
อ่า
อืมอืมอืมเขินเขินไหมการขาย
ยครับ เสื้อชั้น เขินไหมกับการเริ่มชินแล้วผมว่าเริ่มชินแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่ ก็ยังไม่ถึงขนาดที่แบบร้องเพลงเต้นได้อะไรอย่างงี้แต่ว่าก็เริ่มชินครับ
อ่าแล้วถ้าสินค้าแปลกกว่านี้เราจะรับไหวไหมครับพี่พีทหรือว่าตามใจบอสบุ๋ม
มันมีแปลกกว่านี้ด้วยเหรอครับ มัน
มีเยอะแยะพี่พีท
เออ
เหรอครับแต่ว่าจริงๆอะไรที่ ผมว่า อะไรที่ทำแล้วเขา happy อะผมก็ทำด้วยได้ครับ
เออ
อื
บุ๋มโอเคไหมที่ไว้ใจให้เขาคุมไลฟ์คนเดียวแบบว่าพอแก๊งผู้ชายมาก็ไลฟ์กันคุยกัน
ไว้ใจค่ะ ปล่อยเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเวลาขายของแล้วเขาพูดช้าหนูไม่ไว้ใจ
เออ
มันช้าเกินอ่ะ
เอายอดไม่ขึ้นเหรอ
<laughs> มันพูดพูดกว่าจะอธิบายอันนึง อันนี้นะครับ มันเป็น
<chuckles>
มันไม่ทันนะ <laughs> แค่นั้นแต่ที่เหลือโอเคค่ะ
เออ
ชิล
เอออ่ะขออีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะมุมค่ะขออีกเรื่องนะเรื่องที่แบบว่ามีแบบคนเข้าใจผิดว่าเป็นคู่เราอักษรอักษรคำใบ้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแต่งงานแล้วเออ
ค่ะ
อ่าอะไรนะสามีจัดงานแต่งอลังแต่ว่าภรรยายังไม่ได้สินสอดอะไรอย่างงี้
อืมแล้วก็สามีมีสามีมี
สามีนางร้ายอะไรอย่างเงี้ยคนโยงเป็นคู่เราแล้วก็
หญิงอื่นอีก
สามีมีคนอื่นอีก
ช้ำใจ
คนคนโยงเป็นคู่เราค่ะยังไงเอ่ย
ยัง ยังรักกันดีครับ ก็ยังรักกันดีทุกอย่างก็ยังมีความสุขกับชีวิตทุกวันครับ
ซ้อมซ้ำใจ
เอาจะร้องแล้วเหรอยังไม่ได้กดกล้องเลย
ยังยัง ไม่ไม่ใช่หนูค่ะ
เออ
หนูยังโอเคอยู่
อ่ะอย่างอย่างมันมีประเด็นตรงที่ว่าสินสอด
เอออ่ะ
ไม่ได้
เจ้าสาวยังได้ไม่ครบ
ก็จริงๆอ่ะสิน
แต่ของเรายืนยันใช่ไหมคะ
สินสอดคืออะไรที่เป็นทรัพย์สินทุกอย่างอ่ะส่งมอบไปหมดแล้วนะครับ เครื่องเพชรทองคำแบบที่ทุกคนเห็นเนาะ
ใช่ อยู่ในเซฟ
รถ
ที่ไหนก็ไม่รู้สักแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้
รถบ้าน <chuckles> เอาไปไว้หมดแล้วครับ แล้วก็
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
ฮะ
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
แต่เราไม่ได้ระบุไงว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้
เอ้ารู้หมดเลย เดี๋ยวย้ายที่ก่อน
เออ
เออ
ก็จริงจริง
จริงๆมันซีเรียสไหมอยู่ดีพอแต่งไปปุ๊บยังไม่ได้ผ่านกี่เดือนมันก็มีข่าวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาผมเหรอครับ
ไม่คนก็โยงมาเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
คู่เรา
โยงคู่เราแล้วเหรอ
เขาโยง
ก็
พี่พี่มีกิ๊กหรือเปล่าคะ
ทำตาดุด้วย
อ่ะพี่ตอบค่ะ
หรือว่าจะใช่
ฮะ
หรือว่าจะใช่
ไม่มีหนูค่ะ เรื่องอย่างนี้ครับ ผมอ่ะมีความรู้สึกว่า ไม่ไม่คือไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยอ่านข่าวอะไรที่เป็นคำย่อหรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้าให้บอกสถานะตอนนี้ก็คือมีความสุขดีคิดว่ามีความสุขมากขึ้นที่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็ผมว่าอะไรที่ที่เป็นสิ่งที่ต้องทำในฐานะ สามีภรรยา จริงๆผมว่าผมทำได้ครบ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ที่ได้รับในบทบาทใหม่อันนี้แล้วกันครับ
อืม อ่ะแล้วบุ๋มแล้วรู้สึกไงบ้างมีข่าวที่ออกมา
หนูไม่ได้อ่านเลยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้หนูก็มองทำตัวเหมือนคนแบบติดหนี้อะไรก็ไม่รู้ว่างง ก็คือแบบอยากหาเงินอยากทำนู่นทำนี่อยากมีความสุขกับการทำงานอะไรเงี้ยจริงๆหนูไม่ได้อ่านข่าวเลยจริงๆหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครหนูก็อยากเผือกเหมือนกันตอนเนี้ย
เออ เออเพราะไหนเขาบอกว่าเราไร้ของเราร้อนเงิน
โอ้หนูก็ว่าตัวเองเหมือนกัน เพราะตอนเนี้ยบางทีก็ไลฟ์จนรู้สึกว่า แล้วความสุขจริงๆเราอยู่ไหนในเมื่อเราหาเงินมาแล้วเราก็ไปซื้อของแต่เรายังไม่มีโอกาสได้เล่นของเล่นที่เราอยากเล่นหรือว่าเอาของที่เราซื้อมาใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราทำงานเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแอบคิดอยู่
อืม เออ
ก็เลยยังไม่อาจจะแบบไปโฟกัสเรื่องอื่น
อืม
แต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้ร้อนเงินเดี๋ยวร้อนเงินเดี๋ยวมาของานเพิ่ม
นี่ไงขอข้างๆดีกว่าง่ายกว่าของาน
ขอตังค์หน่อยค่ะอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้
<laughs> โอเคขอบคุณค่
โอเคค่
ขอบคุณนะค
ะ
ะ
รับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง insert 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 แป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
insert แป๊บหนึ่งนะคะ
เออไม่ไหวไลฟ์กู
อืม